สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูขีดอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้กันไปแล้ว เด็กๆสงสัยไหมคะว่า พืชดูดน้ำได้อย่างไร อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำการทดลองเกี่ยวกับการดูดน้ำของพืชกันค่ะ โดยคุณครูมีคลิปวิดีโอสาธิตการทดลองมาให้เด็กๆดูก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไอโอคะไอโอกับน้องพร้อมน้องพร้อมดูสิคะว่าผักนะคะ วันนี้คุณครูมีผักมาให้2แบบ แบบนี้กับแบบนี้ดูสิคะมันต่างกันยังไงลูก
อันนี้มันเหี่ยวครับและ
มันเหี่ยว
ผมและอันนี้มันไม่เหี่ยวครับ เพราะว่า
นั่นน่ะสิ
คุณครูเอาน้ำมาใส่ มันก็เลยเจริญเติบโตได้ครับ
แต่อันนี้ไม่ได้เอาน้ำมาใส่ค่ะก็เลยมันไม่เจริญเติบโตเลย
โอ้โห เหรอคะงั้นแสดงว่า
แล้วก็เหี่ยวแบบนี้ครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นแสดงว่าถ้าเราอยากให้ผักไม่เหี่ยวอยากให้มันสดอยู่เสมออย่างนี้เราจะต้องทำยังไงนะ
เราต้องดูแลรักษา
เรามีสองวิธีครับ
ครับ
ก็คือเอามันไปปลูกในดิน
อ่า
แล้วก็รดน้ำต้นไม้ให้
ทุกวัน
ครับ
นำถ้วยมาแช่ แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปแล้วก็จะช่วยทำให้เหมือนวิธีแบบนี้ครับ
อ๋อก็คือจะช่วยทำให้ผักสดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเราใส่น้ำเข้าไปทำไมผักมันถึงสดได้ล่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า รากมันดูดซึมน้ำมาเลี้ยงใบไปเลี้ยงดอกค่ะ
จริงเหรอคะ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันไหมว่ามันดูดน้ำได้จริงหรือเปล่าดีไหมคะ
ครับ
ค่ะ
นะคะทีนี้ถ้าผักสีเขียวเนี่ยเราจะมองไม่เห็นใช่ไหมคุณครูก็จะเปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นคิดว่าใช้อะไรดีคะเด็กๆคิดว่าใช้ผักอะไรดีที่ทำให้เราเห็นชัด
ผักประกาศครับ
ผักกาดขาวใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีสีขาวนะคะเวลาและทีนี้ถ้ามันดูดน้ำใสๆเข้าไปเราจะมองเห็นไหม
เห็นครับ
เป็นน้ำใสๆเราเห็นไหมคะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราจะใส่อะไรลงไปลูก
สี
ใส่สีสำหรับวัสดุอุปกรณ์มีดังนี้นะคะผักกาดขาวเซเลอรี่สีผสมอาหารถ้วยพลาสติกปากกว้างทรงสูงและแว่นขยายค่ะขั้นตอนแรกนะคะเตรียมผักกาดขาว2ใบโดยเลือกตัดกาบที่มีขนาดใหญ่ 2นะคะเตรียมถ้วยพลาสติก2ใบใบแรกหยดสีลงไปจากนั้นเติมน้ำประมาณ1/4ของถ้วยนะคะใบที่2ไม่ต้องเติมน้ำและสีลงไปค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะนำใบผักกาดที่เตรียมเอาไว้นะคะใส่ลงในถ้วยทั้ง2ใบโดยที่ใส่ลงไปถ้วยละ1ใบนะคะ จากนั้นวางตั้งทิ้งไว้ประมาณ10นาทีแล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงของใบผักกาดทุกๆ10นาทีและให้เด็กๆบันทึกผลค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ผักมันดูดสีมันก็เลยเป็นสีออกมาเลย
เมื่อกี้ไอโอทำสีอะไรคะ
น้ำเงิน
สีน้ำเงินขึ้นมาเป็นสีอะไร
สีฟ้า
เป็นสีฟ้าเลยใช่ไหมคะแล้วของน้องพร้อมล่ะคะลูก
ผมทำสีแดงขึ้นมาเป็นสีแดง
อย่างนี้แสดงว่าน้ำถูกดูดซึมขึ้นมาไหมคะ
ขึ้นมา
ซึมใช่ไหมเราจะเห็นเลยว่าน้ำเนี่ยมันดูดขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วเราก็เห็นได้จากการที่สีเนี่ยมันกระจายมาทั่วใบผักเลยเวลาหนูทำนะคะสีที่หนูเห็นเป็นยังไงแล้วหนูก็ระบายสีนะคะเวลาผ่านไป10นาทีนะคะสีเข้มไหมนะคะแล้วเวลาผ่านไป20นาทีสีเป็นยังไงนะคะจากสีที่เราเห็นน้องพร้อมระบายเลยลูก
เมื่อกี้ที่ทำมันรู้เลย
เป็นยังไงคะ
อันนี้ นี่มันแข็งแต่เนี้ยมันนิ่มอ่ะ
นั่นน่ะสิเพราะอะไรอ่ะ
ฉันต้องการน้ำ
อ๋อฉันต้องการน้ำฉันขาดน้ำนี่เองฉันละเหี่ยวเลย
ยังเทน้ำนี้ลงไปไหมครับมันก็จะกลายเป็นสีแดงเหมือนกัน
ใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้ทำการทดลองเพิ่มนะ สำหรับการทดลองตอนที่2นะคะขั้นที่1นะคะเตรียมถ้วยพลาสติกใส่น้ำสีลงไปให้มีความสูงประมาณ2เซนติเมตรขั้นตอนที่2ตัดเซเลอรี่ให้มีความยาวประมาณ15เซนติเมตรแล้วใส่ลงไปในน้ำสีวางทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมง เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะคะให้นำเซเลอรี่ออกมาผ่าออกโดยผ่าตามแนวขวางและตามแนวยาวจากนั้นให้เด็กๆใช้แว่นขยายส่องดูแล้วบันทึกผลค่ะ จากการทดลองตอนที่1เด็กๆจะค้นพบว่าพืชสามารถดูดน้ำเข้าไปในลำต้นได้จากการสังเกตเห็นน้ำสีที่กระจายขึ้นไปทั่วใบผักกาดขาวซึ่งแสดงว่าน้ำถูกดูดเข้าไปและกระจายไปยังทุกส่วนของใบผักกาดขาว และจากการทดลองตอนที่2นะคะเมื่อคุณครูผ่าต้นเซเลอรี่ตามแนวขวางจะเห็นจุดสีเล็กๆกระจายอยู่บริเวณขอบผิวด้านนอกของต้นเซเลอรี่ และสำหรับการตัดแนวยาวจะเห็นเป็นแถบสีเล็กๆหลายเส้นเรียงกันอยู่ซึ่งจุดและเส้นแถบที่เห็นนี้ก็คือน้ำสีที่ถูกดูดขึ้นไปผ่านท่อลำเลียงน้ำภายในลำต้นเซเลอรี่ค่ะ
หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะคะ คุณครูก็ขอให้เด็กๆลองทำการทดลองดูนะคะ โดยให้ผู้ปกครองช่วยเตรียมอุปกรณ์ในการทดลองครั้งนี้นะคะ เราจะใช้ผักกาดขาวในการทดลองนะคะ และขณะที่เด็กทำการทดลองขอให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายวิดีโอไว้นะคะ แล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆบันทึกผลการทดลองโดยการวาดภาพพร้อมกับระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย